โอ้สวัสดีครับ มาพบกับ Love is Music นะครับ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้ว มาดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบแกะห่อของขวัญผมก็ชอบเหมือนกันมาดูเร็ว เอามาแล้ว มีอะไรมาบ้างเที่ยวนี้นะครับ อยู่ทางด้านหลังอีก 4 กล่องนะครับ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้แค่ 2 กล่องก่อน เดี๋ยวไม่ทันนะครับ เดี๋ยวนี้ ให้เวลาน้อยด้วย อ้าว ว้าว นี่ไง มีอะไรบ้าง อันนี้กระดาษเปล่าโถ นี่ไง มากันอีกแล้วนะครับผม มีอีก โอ้ มีอีก มากันอีก มาอีกนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ โอ้โหเอาแค่ตัวอย่างก่อนแล้วกัน เพียบเลย นี่นะครับ สายแจ็คที่มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับโคตรเจ๋ง เอ้าหล่น โอ้ เอาเท่านี้ก่อน หลุดมือแล้ว หัวเป็นไงเหรอ นี่ไง มันมีสวิตช์ยังไง เราไม่ต้องเดินไปที่ตู้แอมป์นะครับผม เราสามารถปิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เสียงมันก็จะได้ไม่ดังไม่รำคาญนะครับ โอเค เอาเท่านี้ก่อน โอ้ย เดี๋ยว เอาเดี๋ยวกล่องนี้มั่งเอาประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ โอ้โห ดูวุ่นวายเลยนะ อันนี้มีอะไรเอ่ย แกะกันไปเลย เอาแค่ sample ก่อนนะครับ โอ้ นี่ไง นี่ไง สำหรับแส้ snare นะครับ แบบนี้แบบ 24 เส้นนะครับผม โอ้ มาเต็มหลังเลย เอ้า มีอีกแบบ 30 เส้น แบบ 30 เส้นก็มานะครับ ของ Evans นะครับ มาอย่างละ 5 ชุดนะครับ แล้วก็ ไม้กลองนะครับ มาเพียบเลย มาโอ้โหเป็น signature นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้ไม้กลองนะครับ เป็นUSA นะครับผมเป็นของ Zildjian นะครับ หรือของVic Firth ของ Meinl ก็มี ของอะไรมีอีก Nova มี Circus ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มีหลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับมาเยี่ยมมาชมกันดูได้นะครับผม โอเค เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นอีก 4 ลัง ไม่ถึงลังครับ เป็น 4 กล่องนะครับ โอเค เท่านี้ก่อน เฮ้ย <laughs> โอเค ขอบคุณครับ Love is Music นะครับ สุพรรณบุรี สวัสดีครับ ไปละ